จังหวัดยโสธรมีประเพณีที่สำคัญและน่าสนใจที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสได้ตลอดทั้งปี เริ่มจากวันมาฆบูชา หรือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม จะมีงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกยโสธร ประเพณีที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอมหาชนะชัยเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้พากันนำเอาข้าวตอกมาสักการะบูชา เพราะถือว่าข้าวเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นของสูงที่มนุษย์จะขาดไม่ได้ ต่อมามีการนำมาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นมาลัยที่สวยงาม โดยชาวบ้านจะพากันนำข้าวเหนียวเปลือกมาคั่วไฟอ่อนๆให้ร้อนเสมอกัน จนแตกออกเป็นข้าวตอกแล้วจึงนำมาร้อยเป็นมาลัยสาย ประดับตำแหน่งตกแต่งอย่างงดงามหลากหลายรูปแบบ เพื่อเป็นการสื่อความหมายแทนดอกมณฑารพ ซึ่งเป็นดอกไม้ทิพย์แห่งสวงสวรรค์ที่มีความสวยงามและหอมเป็นพิเศษ การแห่มาลัยข้าวตอกเป็นการถวายพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชา และเป็นที่มาของมาลัยข้าวตอกประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่อำเภอมหาชนะชัย ถัดมาในช่วงเดือนพฤษภาคม จังหวัดยโสธรจะจัดงานบุญบั้งไฟ หรือประเพณีบุญเดือน 6 ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นสำคัญของชาวอีสาน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา โดยมีความเชื่อดั้งเดิมว่าการจุดบั้งไฟเป็นการบูชาพระยาแถน ซึ่งเป็นเทพที่ดูแลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ก่อนเข้าสู่ฤดูทำนา เพื่อความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตร ในปัจจุบันงานประเพณีบุญบั้งไฟได้กลายเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยนอกจากจะมีกิจกรรมการประกวดขบวนแห่บั้งไฟแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วย ทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การเซิงบั้งไฟ การประกวดธิดาบั้งไฟ การจุดบั้งไฟปฐมฤกษ์ และการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์โอท็อปของดียโสธร ต่อมาในช่วงวันออกพรรษาหรือช่วงเดือนตุลาคม จังหวัดยโสธรจะมีงานประเพณีจุดไฟตูมกา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชุมชนบ้านทุ่งแต้ อำเภอทุ่งแต้ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร โดยชาวบ้านจะนำผลตูมกาผลไม้ป่าที่มีรูปร่างทรงกลมคล้ายผลส้ม มีก้านยาว และมีลักษณะพิเศษคือเปลือกบางโปร่งแสง นำมาขูดเอาผิวสีเขียวออก และคว้านเอาเนื้อกับเมล็ดข้างในออกให้หมด จากนั้นใช้มีดแกะเป็นลวดลายต่างๆตามความต้องการและจุดเทียนสอดเข้าไปในรูที่เจาะไว้ตรงส่วนกลางของผล แสงสว่างจากเปลวเทียนก็จะรอดออกมาเป็นลวดลายต่างๆ ตามรูที่เจาะไว้ และในคืนวันออกพรรษา ชาวบ้านก็จะจุดเทียนในผลตูมกาจากที่บ้าน และนิยมหิ้วก้านของตูมกาไปที่วัด ระหว่างทางแม้จะมีลมพัด เทียนในตูมกาก็จะไม่ดับ และเมื่อไปถึงวัดก็จะแขวนไว้ตามสถานที่ที่วัดจัดให้ ปิดท้ายกันที่เดือนธันวาคม คืองานประเพณีแห่ดาว ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงวันคริสต์มาสของทุกปี โดยโบสถ์อัครเทวดามิคาแอลที่ชุมชนบ้านซ่งแย้ หรือโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้ ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร จะร่วมกับชุมชนบ้านซ่งแย้ จัดงานประเพณีแห่ดาวของชุมชนชาวคริสต์ในเทศกาลวันคริสต์มาส จะมีขบวนแห่ดาวขนาดใหญ่ที่ประดับตกแต่งด้วยแสงไฟหลากสีสัน พร้อมตกแต่งตามเรื่องราวต่างๆของพระเยซู นอกจากจะมีขบวนแห่ดาวขนาดใหญ่แล้ว ตามชุมชนยังได้ร่วมกันประดับตกแต่งดาวขนาดเล็กอีกจำนวนกว่า 20,000 ดวง ตามแนวถนนภายในชุมชนและตามบ้านเรือน ซึ่งชาวคริสต์ถือว่าดาวคือสัญลักษณ์ของการเสด็จลงมาประสูติบนโลกมนุษย์ของพระเยซู จึงมีการริเริ่มประเพณีแห่ดาวขึ้น เพื่อแสดงถึงความเชื่อ ความศรัทธา และส่งมอบความสุขความรื่นเริง และความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวคริสต์ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้รับความสนุกสนานและความสุขจากการมาเที่ยวชมงานประเพณีที่สำคัญตามช่วงเวลาดังกล่าวแล้ว สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้รับกลับไปก็คือ การได้สัมผัสวัฒนธรรม วิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของชาวอีสานที่ส่งผ่านออกมาจากงานประเพณีท้องถิ่นต่างๆ ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ที่เราทุกคนมีส่วนร่วมในการรักษาให้คงอยู่สืบต่อไปได้ แค่เที่ยวไทยเยือนเมืองรอง แล้วคุณจะรู้ว่าเมืองไทยมีดีแค่ไหน ทีมข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน